สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหานะครับแล้วก็แนวทางในการตรวจสอบและแก้ไข รถจักรยานยนต์ SUZUKI JELATO นะครับ ก็รถคันนี้นะครับทางเจ้าของเนี่ยนะครับเขาโทรมาปรึกษาครูเมื่อเช้านะครับว่า จะเอารถเนี่ยมาให้ครูเนี่ยซ่อมให้หน่อย นะซึ่งครูก็ถามว่ารถที่จะเอามาซ่อมเนี่ยคือรถอะไร เพราะว่าเกิดคุณบอกว่าคุณเอารถเบนซ์มาอย่างเงี้ยครูก็ไม่มีความสามารถซ่อมหรอกนะครับ ก็คือก็กรุณาบอกได้ว่าจะเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ซ่อม ทีเนี้ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีเป็นสิบยี่ห้อเลยเกิดบอกว่าจะเอาฮาร์เลย์มาให้ครูซ่อมอย่างเงี้ยครูก็ไม่มีความสามารถนะครับเพราะว่าศักยภาพครูเครื่องมือครูมันไม่ไปถึงขนาดนั้นหรอกนะเจ้าของก็บอกว่าเป็นรถซูซูกิ แล้วซูซูกิมีกี่รุ่นล่ะครับ เกิดบอกว่าอะไรนะเป็นซูซูกิฮายาบูสะอย่างเงี้ยครูก็ซ่อมไม่ได้อีก นะก็เลยค่อยๆถามไปก็บอกว่าเป็น SUZUKI JELATO จะเอามาให้ซ่อมด้วยปัญหาอะไร นะครับก็เจ้าของแจ้งมาว่า รถมันสตาร์ทไม่ติดแล้วก็จอดทิ้งเอาไว้นานเนี่ยก็ตามสภาพที่เห็นยางนอกล้อหน้าล้อหลังแทบจะแบนแต๊แต่แล้วนะครับ ขี้ฝุ่นก็เกาะ เคลอะประมาณหนึ่ง นะ เจ้าของก็ถามว่าแล้วครูอยู่ถึงโรงเรียนกี่โมงอะไรยังไงนะครับ ก็ครูก็จะต้องถามบอกก่อนว่า เอามาให้ครู ช่วยเหลือดูแลเนี่ยคือครูช่วยเหลือดูแลให้ได้แต่ประเภทที่ว่าพอเอามาเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้เอารถ แกะปั๊บอีก2 วันเอารถครูบอกถ้างั้นคือครูไม่รับ เพราะว่ามีภารกิจเกี่ยวกับการเรียนการสอนมีงานของชาวบ้านเก่าๆที่เขาค้างคางานลูกศิษย์อย่างเมื่อเช้าเนี่ยลูกศิษย์ก็มาขอรับบริการไป2 คันเป็นสกูปปี้ทั้งคู่ นะแต่เป็นลูกศิษย์ของแผนกอื่นนะแล้วก็ลูกศิษย์อดีตลูกศิษย์ของครู แล้วก็ยังมีรถอะไรนะ GPX จอดอยู่ข้างหลังครูอยู่นะครับ เจ้าของก็บอกว่าไม่รีบเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วก็ค่อยๆซ่อมไปก็ตกลงโอเคเดี๋ยวดูแลให้ จากนั้นช่วงบ่ายประมาณสักน่าจะบ่าย 3 โมงได้นะครับเจ้าของก็ ใส่รถกระบะมาลูกศิษย์ก็ไปช่วยกันยกลงมานะครับก็คือตามสภาพที่เห็นนี่แหละ นะพอเอารถลงมาเสร็จคือครูก็ไปดูในเบื้องต้นแล้วครูก็แจ้งก่อนว่า รถซูซูกิรุ่นเนี้ย มันใช้ระบบหัวฉีดมีชื่อเรียกว่า DCPFI นะ DCPFI ซึ่งอะไหล่รุ่นเนี้ยจะค่อนข้างมีราคาสูง นะฮะเพราะเจ้าของแจ้งมาว่ารถสตาร์ทไม่ติด ครูอธิบายไปก่อนเพราะว่าบางทีเนี่ย พอซ่อมไปแล้วเนี่ยค่าซ่อมค่าอะไหล่มันเกินมูลค่าตัวรถ แล้วทำไมครูไม่บอกผมซ่อมแล้วแพงเขาบอกว่าซ่อมแพงโง่เอารถมาซ่อมทำไมเขาไม่ซ่อมมาหรอกประมาณอย่างนี้นะครับ ก็คุยกันเสร็จเจ้าของเลยบอกว่าให้เช็คก่อนกันละกันถ้าค่าซ่อมมันท่วมราคารถก็จะมาขนกลับ ก็คุยกันเรียบร้อยนะครับ ให้เอาของมีค่าในรถออกไปมีเอกสารมีเครื่องมืออะไรคือครูให้ออกไปให้หมดเลยเพราะเดี๋ยวจะมาบอกว่า มีพระสมเด็จใส่มามีเงินสดซ่อนอยู่อะไรอย่างนี้นะจะมีประเด็นเหล่านี้อยู่ พอคุยตรงนั้นเสร็จปุ๊บเจ้าของเขาแจ้งอยู่แล้วว่ารถคันนี้มันสตาร์ทไม่ติดนะครูก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นพอเคลียร์ของออกไปเสร็จเนี่ยตอนเปิดเบาะมันไม่มีแบตเตอรี่อยู่เอาพี่ปุ้ยมาครับ ทีแรกเนี่ยมันไม่มีแบตเตอรี่มานะครับแบตเตอรี่ไม่มีมาแต่ว่า มีฝาครอบแบตเตอรี่แล้วก็มีสกรูเกลียวปล่อยมา2ตัว นะครูก็เลยวานนักศึกษารอบเช้ารอบบ่ายนะวานเอกชัยว่าไปเอาแบตเตอรี่โรงเรียนเนี่ยมาใส่ก่อนเพื่อจะลองว่าไอ้ที่เขาว่ามันไม่ติดมันไม่ติดจริงไหมอย่างไร ส่วนน้ำมันเบนซินในถังตามสติกเกอร์ครูขออนุญาตย้ายฝั่ง นะ รองรับอะไรครับแก๊สโซฮอล์91 E10 ครูก็เปิด ก็มีน้ำมันเบนซินอยู่ในถังแต่ดูแล้วคือมันสีมันแบบมันเข้มข้นอ่ะ ครูก็บอกเนี่ยกลิ่นเนี่ยครูเปิดมาเนี่ยกลิ่นออกเลยนะครับ ครูก็บอกทางเจ้าของว่าเวลารถเก่าๆมาซ่อมเนี่ย บางทีเนี่ยเราต้องขอดูดน้ำมันในถังเก่าทิ้งไปเพราะว่ามันคือน้ำมันบูดน้ำมันเน่า บางคนบอกว่า ก็ในถังผมก็มีน้ำมันอยู่แล้วจะต้องไปซื้อมาลองทำไม อันนี้ครูไม่ได้ว่าเจ้าของรถท่านนี้นะครับ รถมันทิ้งไว้นานโดยเฉพาะน้ำมันโซฮอล์เนี่ยมันจะบูดมันจะเน่าแล้วมันจะเป็นยางเหนียว นะครับครูก็ เอาแบตเตอรี่มาใส่นะฮะให้นักเรียนใส่แบตเตอรี่แล้วครูยังไม่ได้ทำอะไรนะครับไอ้ตรงนี้คือครูยังไม่ได้ถอดนะอันนี้เพิ่งให้พี่ปุ้ยถอดเมื่อตะกี้นี้ เนี่ยท่านดูนะเนี่ยอยากย่ายใยแมงมุมเต็มเลย พอใส่แบตเตอรี่เสร็จอ้าว เปิดสวิตช์กุญแจ ยังมีหลอด FI มีไฟเรือนไมล์ติดใช่ป่ะครับครูก็ให้ลูกศิษย์บีบเบรกหน้าพี่ปุ้ยบีบเบรกหน้า เราเจอปัญหาครับลูกสูบแม่ปั๊มเบรกหน้าทำไมครับติดตาย เบรกหน้าทำงานไม่ได้พี่ปุ้ยบีบเบรกหน้าไว้แล้วกดสตาร์ทครับ เงียบ โอเคนะ พี่ปุ้ยมาบีบเบรกหลังแล้วสตาร์ทก็อยู่ฝั่งนั้นแหละไม่ต้องข้ามมาหรอก บีบเบรกหลังสตาร์ท เครื่องยนต์สตาร์ทติดได้ดับเครื่องครับดับเครื่อง เราก็เบาใจไปปอดหนึ่งใช่ป่ะครับแต่ครูก็ยังอธิบายเจ้าของเขาอยู่ว่าไปฉายด้วยพี่ปุ้ยว่า ไอ้รถคันเนี้ย มันใช้ระบบดีแต่เดี๋ยวครูต้องไปฝั่งซ้ายของรถนะครับพี่ปุ้ยไปฉายส่องไว้ ส่องไปตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ มันใช้ระบบ DCP FI ประมาณนี้ก็แล้วกันนะประมาณนี้เดี๋ยวจะมาสว่างประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยนะครับมันเอาปั๊มกับหัวฉีดเนี่ยอยู่เป็น unit เดียวกันซึ่งอะไหล่เนี่ยมันค่อนข้างจะแพง แต่มันก็ไม่ได้เกเรง่ายๆ นะเข้าใจว่ารถคันนี้คงมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไปซ่อมแล้วไม่จบใช่ป่ะครับแล้วก็คงจะแบบท้อแท้ก็คือคงจะจอดทิ้งอะไรประมาณอย่างนี้ อันนี้คือความเข้าใจของครูนะครับพอรถ Suzuki เนี่ยเข้าไปหลายๆร้านเนี่ยหลายๆร้านเขาส่ายหัวเขาไม่รับ แต่เวลาเขาไม่รับเขาปฏิเสธแบบว่ามีชั้นเชิงนะครับงานเยอะงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ย นะประมาณอย่างนั้น โอเคนะให้ดูก่อนคร่าวๆเนี่ยฮะอยากย่ายใยแมงมุมเต็มเลย นะครับ สตาร์ทเท้าพี่ปุ้ย ลองสตาร์ทเท้าดูดิครับสตาร์ทลงไหม เปิดกุญแจหน่อย อ้าว เสียงปั๊มดังตีติ๊กเลยนะครับ สตาร์ทลงอยู่นะ เด้งนะครับ แต่ไม่ติด โอเคนะไม่เป็นไรครับกลไกสตาร์ทเท้ายังไม่ติดตาย ปิดสวิตช์กุญแจ จากนั้นนะครับเมื่อสักพักใหญ่ๆครูก็ให้พี่ปุ้ยมาเช็คน้ำมันเครื่องอ้าว อันนี้เราคลายไปแล้วนะเดี๋ยวท่านจะบอกทำไมหมุนด้วยมือง่ายยังเลย ผ้าลองครับ 1,000 ซีซี 1 ลิตรนะครับรุ่นนี้นะครับ อ้าวเช็ด 1 2 3ยกออกมาครับ เนี่ย ท่านผู้ชมดูนะครับเอ้ยมันไปบังกางเกงพี่ปุ้ยก็มองไม่เห็นเด้ เอามือเด้เอาใส่มืออย่างนี้ผ้าไม่เอาแล้วครับเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้ครูยืนยันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีเลยนะครับครูยังไม่ได้ไปแอบถ่ายน้ำมันเครื่องเขานะครับเนี่ย ลูกศิษย์ที่เรียนคัดกันอยู่นั่นน่ะก็เป็นพยานได้อยู่นะครับว่าครูยังไม่ได้ไปถ่ายน้ำมันเครื่องเขานะ
ไม่มีติดเลย
เนี่ยท่านขับรถกันเนี่ยท่านไม่ดูเรื่องน้ำมันเครื่องเลยเนี่ยมีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดไหมครับ
ไม่ติดเลย
ไม่มีเลยอ่ะพี่ปุ้ยจุ่มลงไปใหม่อ่ะ1 2 3อ่ะยกมาแล้วแบใส่มือครับมันไม่มีไม่ต้องลองแล้วครับเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมเห็นชัดเจนนะครับ รถคันนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องนะ แล้วในกรณีไม่มีเนี่ยแล้วขับมานานเท่าไหร่มันไม่ใช่รถครูใช่ป่ะครับครูก็ไม่รู้ประวัติ ถ้าในกรณีแบบเนี้ยเดี๋ยวเรามาเช็คระบบให้เขาใหม่เราจะติดเครื่องระยะยาวเราก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ป่ะ พอเราถ่ายน้ำมันเครื่องออกที่ครูเจอปัญหาประจำก็คือบางคันพอเติมน้ำมันเครื่องกลับปุ๊บ ควันมันท่วมเลย
อืม
พอควันมันท่วมเลยมีปัญหาอีกครับก่อนมาซ่อมรถไม่มีควัน
อืม
แต่หลังจากซ่อมทำไมรถมีควันครูทำรถเขาไม่ดีหรือเปล่า เนี่ยแหละปัญหาส่วนหนึ่ง นะฮะโอเคนะประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ เดี๋ยวจะทำอะไรยังไงต่อที่แน่ๆเดี๋ยวไส้กรองอากาศก็ต้องตรวจสอบใช่ป่ะฮะว่า รถสภาพนี้ไส้กรองอากาศเป็นอย่างไรบ้างอ่ะพี่ปุ้ยใส่คืนไปก่อน เดี๋ยวพาไปดูไมล์รวมนะครับไมล์รวมเท่าไหร่ ไมล์รวมตอนนี้ เดี๋ยวครูขอปัดหน่อยนะครับ 50,076 ตีได้ว่า77เพราะมันต้องหลังมันเป็น9แล้ว 50,077 กิโล ก็ไม่รู้ว่าสภาพกรองอากาศจะเป็นอย่างไร สภาพสายพานสภาพเม็ดเป็นอย่างไร กองปั๊มหัวฉีดเป็นอย่างไรคือเราไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้อาจารย์ยังไม่ได้เปิดดู
ก็เอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมและท่านเจ้าของรถได้รับชมก่อนว่าในเบื้องต้นรถของท่านสตาร์ทติด แต่ก่อนหน้านี้วิ่งใช้งานโดยไม่มีน้ำมันเครื่องติดก้านวัดมาเลย นะโช้คหลังนี่ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับเพราะใช้ของ YSS มานะครับ จะมีประมาณนี้ก่อนนะครับ นะฮะสำหรับ SUZUKI JELATO คันนี้ เดี๋ยวเวลาครูตรวจเช็คมีความคืบหน้าอะไรอย่างไรแล้วครูจะมาอัปเดตนะข้อมูลเพิ่มเติมให้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ